วันนี้ที่นอร์เวย์อุณหภูมิติดลบ 5 องศาค่ะเพื่อนๆอากาศหนาวมากๆเลยตอนแรกตั้งใจว่าจะขับรถเข้าไปในเมืองไปเดินเล่นในห้างนะคะไปเดินดูของต่างๆแล้วก็ไฟประดับคริสต์มาสด้วยแต่ก็เปลี่ยนใจเพราะว่าไม่อยากจะแต่งตัวแล้วก็ใส่ชุดหนาๆก็เลยทำเมนูทานเล่นสำหรับครอบครัวของเรานะคะเป็นไส้กรอกนอร์เวย์ค่ะ หั่นไส้กรอกนอร์เวย์เสร็จแล้วเราก็เอาไปย่างที่หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 200 องศา 5 นาทีก่อนครั้งแรกนะคะ แล้วก็ครั้งที่2ก็ เพิ่มเวลาอีก 5 นาทีค่ะ ก็เป็น 10 นาทีนะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะก็จะ ได้ไส้กรอกที่สีสวยร้อนๆแล้วก็อร่อยๆนะคะเราก็เอาไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟให้กับครอบครัวของเรานะคะ พ่อแม่แล้วก็ ลูกแครอทด้วย ไส้กรอกนอร์เวย์เมนูนี้ลูกแครอทเขากินได้ด้วยนะคะแต่ว่าต้อง รอให้เย็นก่อน
Den norske sendinga her på.